ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ เพื่อทำให้ผีเปรตตัวนี้ออกจากหมู่บ้านเราไป ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม
ออกไปขี้โกงขี้โกงขี้โกงไอ้ขี้โกง
เออ
ไอ้ขี้โกงโกง
อะไรอะไรนะเออนะไม่ออกไม่ออกเออเออ
พวกผมทั้งหมด4คนที่เหลือยังเนียนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ไอ้การไอ้การ
พี่แซมก็ดี
ไอ้การมึงคิดแผนดิ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันครับที่ผมไซคนแล้วก็ก้าแคนทอสลาเฟลแล้วก็เคียวยาคุงแล้วก็อะไรวะคาเลวะแซกโฟทีนี่นะครับผมนะฮะก็วันนี้ในเกมของ Minecraft ซ่อนแอบนี่ครับวันนี้เราก็จะมาซ่อนแอบหนี ซ่อนแอบหนีอะไรทุกคน้
เย
ผีเปรตหัวลุงตู่
เอ็ดของกู
ว้าย
ทุกคนกำลังงงใช่ไหมครับว่าพี่ครับผีเปรตหัวลุงตู่มีด้วยเหรอครับแน่นอนครับผมถ้ามีช่องไซคนอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมนะฮะโอเคนะ
เอ็ดเอ็ด
ไม่อ่านไม่อ่าน
ครับผม ไม่หานไม่หานทุกคนชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
หา แท็กมา
subscribe ด้วยโอเคเราไปดูดีกว่ามา let's go สุ่มเลยครับใครที่เป็นฮะสุ่มเลยฮะ
เอากล้ากดแล้วเมื่อกี้
เอาไอ้ตู่ใครเป็นตู่แล้วใครเป็นลุงตู่อ่ะสุ่มเลยสุ่มเลยสุ่มเลยครับ
เอา
ถูกแล้วถูกแล้ว
มึงสุ่มสิก้าไอ้ก้าเป็นวายอาถรรพ์อาถรรพ์อาถรรพ์ไปเร็วไปเร็วไอ้ก้านับเลย1
อีกอะ
3 4วิทุกคนไปเร็วเครื่องเทียพออยู่ไหนไปเร็ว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 
เออ เลิกเลิก
เกลดิ
ตู่แมนตู่แมนเซตังกู
ไปเร็วไปเร็ว ตู่แมนพี่เป็นหัวลุงตู่ทุกคนรับน่ากลัวู
ด
แอบไหนดีวะแอบ
ไม่ดี
เอ้ยแอบไหนอ่ะ
รู้แล้วรู้แล้วแอบไหนดีรู้แล้วแอบไหนดีเฮ้ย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 ลุงตู่มันเริ่มหาแล้วลุงตู่
3 5 6 7 9 10
พี่เบนเริ่มหาแล้ว
12 13
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
14 15 16 17 18
ขอเวลาก็ไอ้ก้า
เออ
19 20
เฮ้ยลุงมันหาเฮ้ยลุงรีบเหรอวะแอบตรงนี้แอบตรงนี้ทุกคนครับคนเนียน
21 22 23 24 25 26 27 28 ไอ้ก้า 30มาแล้ว
โอเค4 ทีจับเวลานะครับผม
อยู่ไหนกันครับเนี่ยอยู่ไหนกันครับเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ก้าต้องทำเสียงลุงด้วยก้าทำเสียงลุงด้วย
เอ้า
เฮ้ยอยู่ไหนกันวะ
ลุงมาแล้วลืมบอกนะครับผมนะใครที่ตายคนแรกคนนั้นเป็นฆาตกรต่อได้นะครับได้เป็นหัวลุงตู่ต่อนะครับทุกคนครับนี่สมมติ
ผมไม่เป็นแน่นอนเลยพี่แต่
ถ้าฆาตกรเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยใครโดน
พี่แซม
เฮ้ยใครเฮ้ย
ว่าไง
เฮ้ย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 
เยอะเยอะ
มันกดนั่งนอนไม่ได้หรอ
เฮ้ย ว้าว
ใช่ครับกดนั่งนอนไม่ได้หรือบอก
เฮ้ย
อ้าว
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยเคียวยะตายเคียวยะเป็นฆาตกรเคียวยะอย่าลืม
เรียบร้อย
game mode 1ก่อนนะฮะไม่นะ
เรียบร้อยเที่ยวยาตาย
ไม่ลืมบอกทุกคนครับกดนั่งนอนไม่ได้ครับผมเป็นมอดไม่ได้ลงมานะฮะแนะนำว่ากดเก้าอี้นะครับทุก
เฮ้ยมา
เฮ้ยเฮ้ยปลาโดน แต่ว่าอยากเห็นป่ะ
ไม่รู้จะเราไม่ตื่นหรือไม่ตื่น
มีเป็นหัวลุงตู่ เฮ้ยฆาตกรมาแล้วแบบดีกว่า
ว้าว
พี่โดนลุม
เอ้ยเฮ้ยไอการลุงตู่เต็มเลยกัน
โตมา
ไอการกูเห็นลุงตู่กันลุงตู่เต็มเลย
เออผมไม่เห็นพี่
ไม่
ไอพี่แซมผมพี่แซมด้วยเมื่อกี้
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ไหนไม่ใช่ไหนเฮ้ย
แอบก่อนไอการแอบไปเร็วแมปมันยิ่งเล็กๆอยู่แอบได้สักชั่วโมงหนึ่ง ไอการโดนเหรอไม่นะ
อยู่ใต้เก้าอี้ทำไม
เอ้ย
<laughs>
ไม่นะเหลือผมคนเดียวเหรอเนี่ย
อ๋อ
พี่แซมอยู่ใต้เก้าอี้เหรอ
โอ้ยหมดเลยว่ะ
มีหลายคนบอกให้ผมเนียนๆนะครับได้ครับผมจะเนียนให้ดีสุดนะครับทุกคนครับ น่ากลัวไปให้นะ
โอ้ไฟ แรงนะเนี่ย
พี่อยู่ส่วนไหนของโลกอ่ะ
พี่อยู่ ปลาอย่าพูดเยอะเดี๋ยวพี่ตายน้องปลา
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
อ้าว
ถ้ามันโผล่ขึ้นมาพี่ อยู่ในบ้านนะบอกให้อยู่ในบ้านอยู่ข้างๆบ้าน
บ้านไหนบ้านไหน
โอ้ย
อยู่บ้าน
มัน หลายหลังหลายหลังเลยด้วยบ้าน
บ้านคอสช ไม่หาน
โอ้โห
อะไรอะ
ติดเหลือสักคลิปละ
น่ากลัว
เฮ้ย
เสียงใครเปิดประตูน่ะ
กัน
เฮ้ย
ฉันได้ยินนะ
อยู่ไหนวะ
ตาอ้วนไ
อยู่ไหนนะ
ตือ
ม่นะฉันได้ยิน
เต้าตือ
เต้าตู่
โอ้กล้า
เออพี่แซมเนียนเกินพี่แซม
โอ้กล้า
เฮ้ย
ไหนน
เต้า
ตัวสูงเลยน่ะ
ะ
พี่เป็ดมันเข้ามาในบ้านได้ไงวะมันก็บุกเข้ามาหรอ
เอ๊ะ
ไอ้แล้วมันอยู่ไหนกันวะเฮ้ย
เอ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่บอกเลยว่าคนสุดท้ายอะผมจะไปตอนที่หลังอ่ะถ้าหมดไปแล้ว3
ไฟอ่ะ
นาทีผมจะวิ่งเล่นนะครับผมจะไปเปลี่ยนที่นะฮะ
3 นาทีหมดแล้วพี่ไป
ตัวหนึ่งอยู่ข้าง
ใช่ครับยังไอ้เก๋
เลย
นอกอีกตัวหนึ่งอยู่ในบ้าน
ยัง เมื่อกี้อ่ะพี่ใบ้ให้นะว่ามีคนเคยผ่านพี่ไปแล้วตรงเนี้ยใช่ครับเคยผ่าน
มีคนเดินผ่าน มีคนเดินผ่านด้วย
น่าจะเป็นกล้าปะ
ไปแล้วประมาณเมื่อประมาณ1 นาทีที่แล้วนะ1 นาทีที่แล้ว
อยู่ในเตาผิงอะ
เฮ้ยประมาณเมื่อชั่วโมงที่แล้ว
โอ้ย
เตาผิงเตาผิง
โอ้โห
โชว์ดิ
เฮ้ยมึงตอบผิดอะไรนะมึงก็โดนจับหรอกอย่าพูด
เตาผีเหรอ
เฮ้ย
ให้รู้สึกดีใช้วิธีแสนก่อน
ดับให้
เตาผี
<laughs> กล้าไปอยู่ทำไม
ใคร ทำไมกูเห็นอะไรวะ
มีคน
เฮ้ยทำไมเห็น
เอา
เอ้ยผมหลงแมปปะ
หมวกลุงเ
เอา
เนี่ย
ห็นหมวกลุงวะ
เฮ้ยเฮ้ยทำลายแมปซะ
แก
เฮ้ยอย่า
เออ
เฮ้ย
สร้างคืนด้วยมึงสร้างคืนด้วยมึงสร้างคืนเลย
สร้างคืนเลย
ไปผมไปแล้ว3
มันบล็อกอะไรแล้วอ่ะ
นาทีเป็นที่แล้วอุ้ยเสียง
ไม่ไหวเลยเอ้ย
เขาบอกเขาจะเปลี่ยนที่เราต้อง
บล็อกอะไรไม่รู้อ่ะวางซะเลย
เปลี่ยนที่แล้วเปลี่ยนที่เลยละกันเปลี่ยนที่เลยละกัน
โอ้พี่แซมวิ่งไปไกลอยู่นั่นน่ะ
ใช่ครับ
ไอ้ก้าวมึงใส่ผิดอันไม่ได้เหี้ย
พี่บอกเลย
ไม่รู้มาใส่แล้วกัน
ผมหลง
พี่เนียนมากๆพี่ใบให้นะ
เฮ้ยมีหน่วย
ตรงเนี้ยมีความแบบว่าสูงส่งจริงๆเลยนะเนี่ยใช่แล้วโคตรสูงเลย
ส่ง ส่ง
กล้าพี่ว่าข้าง
นะครับจากที่ผมยืน
อยู่ข้างบนอ่ะอยู่ข้างบนเมื่อกี้
พี่ว่าข้างบน
อะไรใครพูดอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ผมต้องระวังแขนประตูบั๊กนะครับผมต้องระวังดีๆระวังประตูเอ้ยผมพูดอะไรไปวะเอ้ยพูดอะไรไปไม่นะ
เฮ้ย
ไอ้เทียบ
เล่น
เฮ้ย
ถึง
ไอ้กาปีนต้นไม้ไอ้กาปีนต้นไม้
เหลือเวลา30 วิ อันนี้
พี่เป็ดพี่เป็ดปีนต้นไม้
ผมหาไม่เจอว่ะกล้าเนียนมากเลยว่ะ
ใคร
เอ๊ะ
เขาเนียนมากเลยว่ะ
เปิดประตูวะ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรแหวะ
แต่คุณไม่คิดจะโผล่ให้พวกมันหน่อยหรอ
ผมโคตร
นั่นอะ
เอ้ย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 
ใครเข้าไปในฟาร์มม้าผมเห็นนะ
ใครว่าเลย
เฮ้ย
ใครที่เข้าไปในบ้านหลังเมื่อกี้เรา
เฮ้ยไม่จริงหน่อยก็ได้เฮ้ย
เอ้ยเห็นหัวลุงตู่โผล่ไหมหัวลุงโผล่นี่อ่ะ
โอ้
มาดิ
วะ
หมดเวลาเรียบร้อย
หมดเวลา
อะไรโอ้พี่แซมบอกแล้ว
เป็นไง ดีไหมลุงไอ้ลุง
ตายตาย
ไม่ตาย
ไงวะ
มาแล้ว
เอาเฮ้ยคนเหลี่ยมเตอะ
พระเจ้าพระเจ้า โอเคต่อไปรอบ
เฮ้ยเหลี่ยมเตอะเหลี่ยมเตอะ
ไปรอบสอง let's go ครับทุกคนครับรอบสองมาสุ่มเลยครับผมสุ่มเลยครับใครที่
เอ้ยส่งเลยส่งเลยส่งเลย
มาชูวราตุมเปลวโชว์ว้า
อ่า
ไปไอ้ก้าวมึงสุ่มไปแล้วไอ้ก้าวมึงสุ่มไปแล้วมึงสุ่มไปแล้วรอบเมื่อกี้
วไอ้ก้ามา
อ๋อ
โอ้โหเหลือผมคนเดียวปะเนี่ยเรียบร้อยสีแดง
ไอ้การเหลี่ยมเตอะ
ผมจะล้างแค้นคุณนะ
แดงแดง
ไม่เป็นไร
ไปแล้วไม่อยู่เลย
พวกคุณจะโดนผมฆ่าแน่ๆไม่ต้องห่วงครับ1 2 3 4 5 6
เฮ้ย
ไม่ดิไม่ดิไป
เฮ้ย
เอาเฮ้ยไปแล้วจ้าไอ้ก้าไปแล้ว
1
เดี๋ยวชื่อแล้ว
2 3 30 4ที่จะเวลาครับผมมาแล้วจ้า
เฮ้ย
ผีเป็ดผมมองครั้งแรกผมเจอเลยรู้ไหมฟึบ อ้าวไม่เจอใครเลย
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย
โผ
ทุกคนครับ
โอ้ยตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ย
รู้จัก ลุงเปล่ารู้จักลุงเปล่า
ลุงไหนพี่ลุงไหนโทนี่เปล่า
ลูกโป่ง
ลุงตู่ เกีย ออกมา
ผมมาด้วย
ออกมา ออกมาเกียออกมาออกเกียบักบักเหรอ
เนี่ย
ปักเลย
บักเหรอบักเหรอเรียบร้อยเกีย
อ่า ไอแก้ว
ไหนบอกว่าคุณจะล้างแค้นผมเหรอครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรโหดว่ะว่ะ
ผมบอกแล้วผมไงกูจ้างคุณแน่ผมจ้างคุณแน่
เฮ้ยแน่จริงจุดพูดิแน่จริงจุดพูดิฮะ
เฮ้ยเจอกระบดเจอกระบดเจอกระบด
ไม่กล้าจูดอ่ะจูไม่เก่ง
เฮ้ยเฮ้ย จริงเหรอ
หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยฟ้าหยุดเลย
จุดทูบได้ไหมมาแล้ว40 วินะฮะเพราะในบ่อน้ำตรงนี้ต้องมีคนหนึ่งเอาไม่มีเหรอวะเนี่ย
ไปดิแกอ่ะ
โอ๊ย
ถ้าผมเป็นมันจะเนียนเกินไปดิ
อยู่ไหนกันครับอยู่ไหนกันครับใช่เฮ้ยสวัสดีลุงตู่สวัสดีลุงเดี๋ยวขอดูหน้าลุงหน่อยดิ
ใครเขาจูดคุณเนี่ย
ขอดูหน้าลุงหน่อยลุง หน้าโคตรฮาเลยขยะเจอใครอะ ขยะผมไปด้วยขยะผมไปด้วยโอ้ยค้างค้างค้างสวยขยะสวย
ตาย
มาแต่
เลย
ขยะครับ
ก็ว่าประเด็นธนูใครบินมา
เอาเหรอมีคนกบฏไง กบฏกบฏไอ้ก้าอยู่ไหน
บ้าน่ะไอ้ก้ายิงธนูแน่เลย
ปะ ไอ้ก้ามันอยู่นี้ใช่ไหมบอกพี่มา
ไอ้ก้าอยู่บนหลังคา
เฮ้ย
ไอ้ก้าอยู่บนหลังคาเหรอ
ใช่
เฮ้ย
ก้ามันอยู่บนหลังคาเว้ย
บนหลังคาพี่มาแล้วพี่ไม่เห็นมีเลย
ที่ อยู่ใกล้ใกล้เคียงเว้ย
เอ๊ไม่เห็นเจอใครเลย
นั่นน่ะ
ไอ้การมึงขึ้นมาได้ไงเนี่ยมึงโกงเหรอมึงโกงเหรอไอ้การมึงโกงเหรอการ
ไม่เห็นเหรอ
กูจะตาย
เฮ้ย
มีคนโกง
เฮียเป็นคนโกงเป็นคนโกง
พี่แซมไอ้
ผมเรียน
ฮะ
ก้ามัน
แล้วผม
เฮ้ย
อยู่แถวกำอยู่ตรงกำแพงเลยเว้ยมันออกเขตซ่อนแอบอ่ะก้า
ไปเดี๋ยวพี่กำลังไป
เฮ้ยไม่ออกไม่ออกเหลือขาดบล็อกเดียวอีกขาดอีกบล็อก
ผิดกฎนะก้า อย่านะ
เอ้ย
นึงก็ออก
กูที่มึงโกงใช่ไหมกันกู
ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้วนะทีพีเลยละกันทีพี
เอาไอ้
ทีพีเลยละกันทีพีเลยละกันโกงเหรอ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 
แก เฮ้ยแกเหลี่ยม เอาแล้ว
พี่
เรียบร้อย
ตายกันหมดเลยโอ้
แซมเป็นคนแบบว่า
เอาเป็นซบกันหมดเลย
ไอ้กล้าโกงไงไอ้กล้าโกงเหรอ
เป็นซบหมดเลย
ใกล้จะแบบใกล้จะโกงอ่ะคนเนี้ยใกล้
ไอ้ขยะไอ้กล้
ไอ้กล้าโกงกั
จะโกง
ามันใกล้จะโกง
นไอ้กล้าโกงกันไอ้กล้าโกงกัน
ขยะ
ไอ้กล้าโกงกัน
แบบมันใกล้จะโกง
ขยะ
ไอ้
ขยะหาพื้นที่ที่มันนี่เนี่ย
มันอยู่ตรงกำแพงอ่ะ
บนหลังคาไอ้แต่บนหลังคา
มันใกล้จะโกงเว้ย
ไหนวะ
มันใกล้จะโกง
ไหนวะ
นั่นน่ะอยู่แถวๆเลยว่าตรงนั้นนะลุงสังเกตแล้วว่า
ขยะไอ้ก้ามันโกง
นั่นแหละ
ไอ้ก้ามึงโกงเหรอมึงโกงเหรอไอ้ก้ามึงโกงเหรอไอ้ก้ามันอยู่ตรงหน้าบ้านขยะ
กำลังไปกำลังไป
ขยะวันนี้เราจะพูดขอความช่วยเหลือ
แอร์อะโยงไปว่าโง่จริง
มาดิมาดิไอ้กระจุกไอ้กระจุกไอ้กระจุก
ไอ้ก้าไปไหนแล้วไอ้ก้าไปไหนแล้วไอ้ก้าไปไหนแล้ว เรียบร้อย
ติดกับดักเฉยเลย
ไอ้ คนขี้โกงไอ้คนขี้โกงเรื่องไหนไม่ดี
เออยี่โกงยี่โกง
นะทุกคนทุกคนจะเลียนแบบนะฮะถึง skin ไอ้ตัวนี้มันที่ขี้โกงแล้วก็อย่าขี้โกงตามนะฮะ ถือว่า skin ขี้โกงมันถึงผีเปรตมันทีพีขี้โกงเมื่อกี้ไง
อ๋อ โอเคโอเค
ก็อย่าไปขี้โกงตามน้องก้านะโอเครอบ3 let's go นะครับทุกคนรอบ3มาบอกมาสมเลยครับผมใครที่ไม่เคยเป็นนะฮะเฉพาะคนที่ปลาเป็นเรียบร้อยปลาเป็นปลาตายร้องไห้หรือปลาหัวเราะแล้ว
สวย
1 2 3 4 5 6 7 8
จ้า เฮ้ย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 อะไรวะคน ไปเลย
โอ้ยโอ้ยเหลี่ยม
ในที่แอบแล้วไป
20
เตอ
ดีกว่า
แล้วนะ
เฮ้ย
21 22
ในที่แอบแล้วโคตรเนียนตรงนี้โคตรเนียนทุกคนผมบอกเลยเนียนจะจัดเห็นไอ้การด้วยเห็นไอ้การด้วยไอ้การทำไรอ่ะตรงนี้เห็นนะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่จะพูดแบบเมื่อคืนได้ดิ
ไอ้การเราขึ้นไม่ได้มึงจะโกงเหรอตอนกูทำที่
ใช่หรอ
แปลงร่างแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยจำได้ว่าขึ้นได้ดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้การออกไป
แปลงร่างแล้วเด้อ
เอาไปไงพี่แล้ว
มา
ประตูประตูประตู
นับ ถึงเท่าไหร่แล้วนับถึงเท่าไหร่แล้วปักตูไอ้การกูแอบอยู่ไอ้การเข้ามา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 
30
ไปแล้วไปแล้วแอบแล้วแอบแล้ว
30
โอเค4 ทีจับเวลาครับผม ไอ้การมึงเงียบๆนะอย่าตดนะ
ฮะ โอเคพี่โอ้โห
การ
ไอ้การ
มีอย่าลืมนะ
ไอ้การขยับไปนิดนึงเดี๋ยวกูกลัวเดี๋ยวเขาเจอเราเอง
เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นอะเฮ้ยตัวอะไรอะเฮ้ย
พี่ไม่ทำคิ้วเหรอพี่
เฮ้ยเอกว่า
โอ้ย จังเลยอ่ะ
ทุกคนคิดว่า พวกผมทั้งหมด4 คนที่เหลือยังเนียนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe
ผมไม่น่าเห็นวะ
ไอ้การไอ้การ
พี่แต่ก็ดี
ไอ้การมึงคิดแผนดิ
วันนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่แซมมานี่
ไปด้วยไปด้วยไปแล้ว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 
พี่แซมมานี่ พี่แซมจ๋ามานี่เร็วมานี่เร็ว
ไม่เอาไม่เอาไอ้ตู้
มานี่เร็วมานี่
อย่าทำเข้าตู้ ตู้อย่าทำเข้าตู้
เดี๋ยว
ว้าย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาใครโดนแทนปะ
กระโดดแดน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เนียนอยู่เนียนอยู่
ไปแล้วไปแล้วผมหนีแล้ว
เนียนอยู่ผมเนียนอยู่ผมเนียนอยู่ผมเนียน
ดู
เลยวะ
อยู่ผมเนียนอยู่โอ้ยทุกคนครับผมรอดได้ไงวะแล้วใครมาทุบใบไม้ที่ไอ้การอยู่ที่เดิมไปไอ้การอยู่ที่เดิม
ยากอ่ะ
นี่เสียงนี่เสียง
พี่ปาเอ้ยพี่การไปเป็นลิงเลยเฮ้ย
กระตุกไม่ใช่กระตุกคือแบบว่ามันออกมาไม่ได้อ่ะ
ต้องยิงพ่อ
ใช่เกมโหมด3ออกแล้วแกตรงนั้นอ่ะ อะไรอะไร
แม่ง
เฮ้ยกระโดดกระโดดเฮ้ยเฮ้ย
ครับ
เอ้า
ใครโดนใครโดนใครโดน ใครโดนบอกชื่อด้วยใครโดน
ตายเหรอ
เฮ้ยมีข้าเชียวด้วย
โคตรเนียนผมโคตรเนียนนะครับน้องๆมาเกมโหมด3ออก
โอ๊ยออกไม่ได้อ่ะ
ตายเหรอ
เลยก็ได้มาเกมโหมด3ออกเลย
ไอ้กาไปแล้วไอ้กาหนีแล้ว
ทำไมกล้าเจอมาเหรอ
ยืนสบตายดิ
เนียนเนียนเห็นปะ
เฮ้ย
จะเอ๊ะ
ชิบหายละ
อะไรพี่อะไร
วิ่งวนวิ่งวน ไม่มีเก้าอี้ไม่มีเก้าอี้ทุกคนช่วยด้วย จุกจุกจุก
เฮ้ย
จุกจุกจุก จุกไม่ได้
โอ้ย
ยังเมื่อกี้เกือบวิ่งวนได้แล้วถ้าวิ่งวนเมื่อกี้ฮามากอ่ะ โอ้ทุกคนครับมาผมเป็นฆาตกรตอนนี้หมดไปแล้วประมาณ
การหลบ
ดึงดึง
ตอนนี้หมดเวลาไปแล้วหมดไปแล้วหนึ่งวินะหนึ่งวิเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น
ไม่
เคีย
เนียนไม่เนียนไม่เนียน
สวยสวยเฮ้ยทำไมป้ายหลุดเต็มเลยวะ
เจอกบฏ
เคียคุณอยากตกป้ายเหรอ ตอนนี้หมดไปแล้วหมดไปแล้ว2
อยู่ไหนวะเนี่ย
ทีครึ่งนะฮะไอ้2 ที 10 2 ที 10 วินะฮะ
คือกบฏ
ส งสัยต้องปลอมแปลงเป็นบล็อก
พี่ว่าปาเชื่อพี่ไหมพี่ว่าก้ามันโกงเว้ยก้ากับการมันโกง
ปลอมแปลง
ไปแล้วอยู่แล้ว
น่ากลัวพวกมึงไม่ขี้โกงอ่ะน่ากลัว
ไม่โกงครับผมอาจจะเด็กดีเด็กดีออกแค่น่ารักแค่ครับ
จริงเหรอ
กล้าอยู่ข้างบนเลยกล้าอยู่ข้างบนเลย
ก้าอ่ะ
เฮ้ยแล้วไปบอกเขาไหมอะเฮ้ย
ถ้าได้เคียไอ้ก้ากับการเป็นคนโกงไหม
อ่า
เอ้ยตกหลุม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีจริงเหรอเพราะว่ามีว่ะเพราะมันโกงไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้มันขี้โกงต้องหาจากข้างบนนะครับใช่ครับ
เออ
เฮ้ย
คุณแซมตอนเราสุ่มสีนี่ก็น่าสนใจนะตอนกด
โอ้โหไกลเลยเหรอ
เลยเหรอ
จะโกงเหรอ มันโกงอย่างนู่นเลยเหรอพี่หาแบบ
ใช่
บ้าน
พี่วิ่งหา
ไม่มีใครโกงมันแซมคิดไปเอง
จริงเหรอผมดูจากข้างบนแบบไอ้ว่าต้องมีคนผมว่า
คิดไปเอง
เฮ้ยเฮ้ยกล้าแตะกำแพงทำไมเอ้ยไม่ใช่กล้า
กูทับคิวเลยละกันกูทับคิวเลยละกันกูทับคิวเลยละกัน ไอ้การโคตรขี้โกงเลยมึงไม่ไต่ต้นไม้เล่นเลยโคตรโกง
พลังเทพเจ้า
ไต่เป็นลิงเลยแก
เอ๊ะ
เทพเจ้า
เหลือใครเหลือก้าปะเหลือก้านะฮะ
กล้าอยู่บนหลังคา
ไอ้ก้าวโกไอ้ก้าวโก
ก้าโกงเหรอ
โกงอะไรไม่โกง
ไอ้ก้าโกงมึงโกงไอ้ก้ามึงโกง
กล้า
ไม่อีกบล็อกเดียวนะ
กล้าอย่าทำตัวแบบนี้ดิกล้าโกงไม่ดีเด้อ
โอ้ยแล้วทีวีมาบนแล้ว
เออ
กูรู้แล้วกูรู้แล้วไอ้ก้าเข้าไปในบ้านแล้วมาไอ้ก้าตกเข้าไปแล้ว ไอ้ก้ามึงเก็บหมด3 4กัน
อะไรเยอะเยอะ
ไอ้ก้าอยู่ในบ้านฟ้าเหลือ40 วิเหลือ20 วิเร็วๆไอ้ก้าเข้าไปแล้วก้าเข้าไปแล้วก้าเข้าไปแล้ว
ได้ได้ได้กำลังไป
กล้าหายแล้ว
ไอ้ก้าอยู่ไหนนี่ไงนี่ไงไอ้ก้าเก็บหมด3ไอ้ก้าเก็บหมด3
กล้าทำไมกล้าเป็นคนอย่างนี้ที่โกงอ่ะกล้า
ไอ้ก้าไอ้ก้าโกงไอ้ก้าโกงไอ้ก้าโกงเรียบร้อย
กล้าที่โ
ไอ้ก้าก็ผิด
ไอ้ยังมีแต่คน
กง
ไอ้ก้า
โกงเอามีคน
ใช่ว่าเป็นคนโกง
ติดตรงบันไดตรงนี้มันโคตรโกงเลยแม่ง
เออโคตรโกง
เรียบจะจัดนะครับทุกคนโอเคต่อไปรอบสุดท้าย let's go ผมสุ่มเลยครับผมสุ่มเลยครับสุ่มสิ
อ่ะจบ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 
เบ่งเบ่ง
มึงสุ่มสิอ๋อมึงไม่ได้เป็น
เบ่ง
ซุมมะกะเรซุมมะกะเรซุม
ขยะเป็น ขยะเป็น
สวยครับเป็น
รอดว่ะ
วา
ไปแล้วไปแล้ว
รอดว่ะ
ไปให้พี่แซมไปให้พี่แซมไป
มึงโกง
นับหนึ่งนับสองนับ
รอดว่ะ
อ้าวมาได้เฉย
สามนับสี่นับห้านับหกนับเจ็ดนับแปดนับเก้า
เฮ้ยผม
ไอ้ก้าอยู่นี่ก้าอยู่นี่ก้าอยู่นี่ไอ้ก้าอยู่นี่
ไม่เป็นจริงอ่ะพี่แซม
เฮ้ยผัดกันเหลี่ยมด้วย
สอง
ขยะทำเร็วขยะทำเร็วขยะทำเร็ว
ผัดกันเหลี่ยม เฮ้ยพี่แซม
เฮ้ยพี่แซมเดี๋ยว
เจ็ด
เร็ว
เก้า
พี่แซม
21
เดี๋ยวเราได้ที่แอบแล้ว
พี่แซม
3
ได้ที่แอบแล้วได้ที่แอบแล้วก็ได้ที่แอบแล้วก็ได้ที่แอบแล้วไม่ต้องมายุ่งกูไม่ต้องมายุ่งกู
ที่แอบแล้ว
9 30 มานะ
โอเคซีทีกลับมาแล้วผม
มาทางจูไม่มีนะ
คอนเซปต์เรามาในแนวการโกงไม่ใช่เหรอวะ
เอ้ย
เอ้าไม่เจอเหรอ
ว่า
คอนเซปต์เรามาในแนวโกง
ก็เต็มคือการโกงดิพี่
เอ้าคือฮะคุณไม่เห็นผมจริงเหรอ
เฮ้ย
นะ
เอ้าคุณไม่เห็นผมเลยนะตอนแรกนึกว่าเห็นเอ้า
เฮ้ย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 
ตอนนี้ 15 วิแล้วนะตอนนี้
โอยโย
เฮ้ย
เฮ้ยผมโคตรเนียนนะครับทุกคน
โอยโย โอยโย โอยโย
เฮ้ยพี่แซมอยู่
เอาเฮ้ย
แต่
ตรงไหนไหม
เฮ้ยวิ่งหนีกันไปบ้านอีกรอบ
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
อยู่ไหนจะอยู่ไหน
โอยโย
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไรวะ
โอยโย
พี่แซม
โอยโย
พี่แซม
ไอ้ก้า
โอ้ย
ไอ้ก้ามาดี
อ้าว
ไอ้ก้าไม่อยากโกงไอ้ก้าไม่อยากโกง
ตายเหรอ
ไอ้ก้ามันอยู่บนบ้าน
ผมเชื่อ ไม่ มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ไอ้พูดเดี๋ยว
ว้า
โดนไปยิงโจ้เลยโดนไปยิงโจ้เลย
โอ้ย
ไอ้ก้าตายซะไอ้ก้าตายขอร้องเพียง
เออ
เขาไล่จับกันอยู่นะครับเนี่ย
เดี๋ยววะใช่เหรอวะ
เขาไล่จับกันอยู่ครับเนี่ยเขาไล่จับกันอยู่นะครับเนี่ย
เอ้ากูแซมอยู่นี่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้แล้วมึงเจอกูได้ไงเนี่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยไอ้ก้าไอ้ก้าไอ้ก้า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไม่มีใครมาเจอเราเลยอ่ะ
ว้าย
เจ้า
ดีดี
ยิงเนียนอะไรเนี่ย
อ่า
อ่า
ไอ้ไอ้ก้าตายแล้ว
อุ้ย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  อุ้ยฮัลโหล
ไอ้โตพี่ตู่ครับอย่าครับ
เออ
เหลือปลาคนเดียวโ
เหลือ
ตีตีตี
น
ตี
อ๋อเหรอ
รู้
เฮ้ย
อ้าว
โอ้พี่ปานเหลี่ยมกับผมอีก
เราไม่ใช่อ้าวเหลือกา
โอ้ปลาโคตรเนียนอ่ะ
จะตายตายตาย
เหลี่ยมหนาเตอ
เฮ้ยแต่ว่าได้อยู่โอเค
ไป มามามา
อันนี้ลุงพวกลุงแก่ครับหาเลยครับพวกลุง
หนาในหนาเลย ไอ้นี่ไอ้
ปลา ไอ้พวกนี้มันเหมือนเจอด้วยแต่ก็ไม่เจอนะโอ้โหโคตรเนียนนะปลาดูดิโอ้เนียนเกินไม่ไหวเลย
แก่ เออ เลยต้องเราต้องด่ายุมันถึงจะเจอนะ
ต้องไปให้นะมีคนเคยผ่านมานะครับ
เออ
ไปไปตายยากเลย
มีคนเคยผ่านมีคนเคยผ่านมีคนเคยมา
อ้าวพี่แซม
เออโอ้ยโอ้ย
เอา ลุงติดไอ้ก้าลุงติด
เอาลงผิดทางเอาเดินไปผิดทางอีกเหรอเนี่ยโอ้
เอ้ยโอ้ปลายังเนียนเหรอเนี่ยโอ้ไม่นะปลาเนียนเกินนะครับ
โอ้ไปผิดทางทั้งสองคนเลยโอ้ไปผิดทางทั้งสองตัว
โอ้ย
ใช่แล้ว
เลย
เหลือ
ครับแล้วผมไปแล้ว2 ทีนะครับเฮ้ยลุงแอบลุงหาใครอยู่อ่ะไอ้ก้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวิ่งมาแล้วว่ะโอ้ไม่ใช่เลยตรงเนี้ย
ทำไมลุงแขนยาวอะลุงโกหกบ่อยปะเนี่ยลุงโกหกบ่อยแขนยาว
เฮ้ยลุง เออเออเก่งงำเหงือกเก่งงำเหงือก
ไม่ใช่มันมีแต่จมูกยาว
ไอ้นี่
เฮ้ยถูกทางแล้วว่ะเฮ้ย
เฮ้ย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 เอาผิดทางเอาผิดทาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้ว
เอาถูกแล้วก้าถูกแล้ว
เฮ้ยเอาแล้ว
เอาผิดเอาถูก
เอายังไงวะ
เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยผิดทางแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาแล้วเฮ้ย
เอาผิดเอาไม่เจอ
ไม่เจอได้แล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แล้ว โคตรเนียนอะโคตรเนียนอะครับทุก
ไม่เจอได้ไงครับเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
คนดิ
อะไรกันวะเนี่ย
พี่แป้นะปลาอยู่ใกล้ๆสีน้ำเงินบอกแค่นี้พอใกล้ๆสีน้ำเงินคิดดี
อยู่ไหนกัน
โอ้ย
นะครับว่ามีอะไรบ้างสีน้ำเงินนะครับมีทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างเป็นสีน้ำเงินหมดเลย
โอ้ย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 
บอกแค่นี้พอดีกว่า
โอ้ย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 
มันเหมือนเจอนะแต่ก็ไม่เจอนะไม่เจอไม่มีครับผม
โอ้ยเจอไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้ยตามันเหล่น้อยแก่งำเหงือก
ใช่
โอเค
เอา
เอาเฮ้ย
นี่เหรอ
พี่กูทุบเตียงแล้วทุบเตียงแล้ว เรียบร้อยเอ้าเฮ้ยแล้วพี่เปียมาเข้ามาได้ไงวะ
เอา
เรียบร้อย
อะไรดิ
ปลาอยู่ตรงเตียงเมื่อกี้โอเคนะผมนะสำหรับคลิปนี้นะผมแค่ทุกคนครับรู้ไว้นะว่าคลิปนี้ทำเพื่อ
ใช่
เป็นการแสดงเป็นการแค่แบบ entertain คนดูแบบเป็นการตลกเท่านั้นนะอย่าเอาไปลอกเลียนแบบนะฮะ
เพื่อความบันเทิงเฉย
สำหรับวันนี้ ใช่ครับเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะผมจะดราม่านะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลากันแบบนี้ลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องหอมจิมหรือแซกโฟทีไซเคียวยาคงไซโคลาเฟลเคนทอสใต้คลิปด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผมข้างล่างซ่อนแอบเป็นอะไรอยู่คอมเมนต์นะฮะบ๊ายบายครับวู้ฮู้
โอ้
สาบแช่งคนที่ฆ่าขอให้มันเจริญบ๊ายบาย